สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาลับมีดด้วยหินสองก้อนนะครับหินสองก้อนที่จับคู่กัน เป็นหินสังเคราะห์นะครับที่ขายในประเทศไทยของเราและผลิตโดย โรงงานในประเทศไทยนะครับก็คือหินตราห้าเสือกล่องสีดำนะครับ เป็นห้าเสือกล่องสีดำแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่ากล่องสีดำมันมีสองแบบนะครับเป็น หินที่ทำมาจากสองชนิดนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องเลือกนะครับ หินที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็น หินที่เป็นกรีนซิลิคอนนะครับ คือ จี ซี เขาใช้ชื่อย่อว่า จี ซี สแลช ซี นะครับก็คือด้านละเอียดจะเป็นกรีนซิลิคอนแล้วก็ด้านหยาบก็จะเป็นซิลิคอนสีดำนะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้มีขายในประเทศไทยของเรานะครับลองหาดูในแอปสีส้มมีขายนะครับ นี่ครับสังเกตได้ง่ายนะครับหิน ที่ผลิตจาก ตัวนี้นะครับจะต่างกับตัวที่เป็นอลูมินานะครับก็คือ ด้านหยาบกับด้านละเอียดจะเท่ากันเลยนะครับส่วนก้อนที่ผลิตจากอลูมินานะครับด้านละเอียดจะน้อยกว่าด้านหยาบด้านหยาบจะเยอะกว่านะครับ หลังจากที่ลับด้วยหินก้อนนี้เสร็จนะครับผมก็จะลับต่อด้วยหินโคลนภูเก็ตนะครับก้อนนี้ เป็นหินโคลนในประเทศไทยของเราเช่นเดียวกันเป็นหินมาจากภูเก็ตนะครับ มีดที่จะใช้ก็จะเป็นมีดสแตนเลสเล่มนี้นะครับก็คือเป็นมีด ส่วนมีดตัวนี้นะครับเป็นเป็นมีดจีนนะครับตัวนี้ เป็นผลิตที่ประเทศจีนนะครับทำออกมาในรูปแบบเหมือนยี่ปิ้งมีดญี่ปุ่นนะครับ เราจะมาเริ่มต้นด้วยการลับหินสังเคราะห์ก่อนนะครับเนื่องจากว่า มีดเราไม่จำเป็นต้องตั้งคมใหม่นะครับเราก็จะใช้ด้านละเอียดลับเลยนะครับ ก็ องศาคมก็ดูเท่าเท่ากับองศาคมเดิมนะครับว่า คมเดิมที่เคยลับไว้นะครับองศาคมประมาณไหนนะครับเวลาที่เราลับใหม่ก็ใช้องศาตามคมเดิมได้เลย หินก้อนที่เป็น กรีนซิลิคอนคาร์ไบด์ของ ตราห้าเสือก้อนนี้นะครับผมว่าเป็นหินที่ ลับได้ดีกว่าก้อนอื่นๆนะครับสามารถผลัดหน้าเองได้นะครับแล้วก็การกินเหล็กผมว่ากินเหล็กดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับก้อนนี้ หินสามารถผัดหน้าเองได้ แล้วก็มีโคลนเล็กน้อย นะครับ โคลนไม่เยอะ ถ้าโคลนเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ถ้าโคลนโคลนไม่มีเลยก็ก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับ หินลับมีดที่ดีควรมีโคลนด้วยนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราลับไปมันควรจะผัดหน้าไปได้เรื่อยๆ ก็จะเกิดโคลนขึ้นมา หินที่ กินเหล็กดีๆนะครับ มันเวลาที่เราลับไปไม่นาน มันก็จะได้เบอร์ที่คมมีดแล้วนะครับ เกิดเบอร์เกิดเกสรคม นะครับ ถ้าหินที่ กินเหล็กดีๆมันก็จะลับง่าย รับจบงานได้เร็ว เสียดายนะครับรุ่นนี้เขาไม่มีก้อนที่เป็นหน้าสามนิ้วนะครับ อาจจะมีหน้าสองนิ้วคือกล่องสีดำ ถ้ามีหน้าสามนิ้วออกมาด้วยจะ ค่อนข้างดีนะครับ หน้าสามนิ้วก็จะเป็นความละเอียดที่สี่ร้อยกริดแต่ว่าตัวสี่ร้อยกริดผมว่าในบางที เวลาที่เราลับไปนะครับ บางครั้งมันอาจจะ ถ้าหากว่าเหล็กบางชนิดมันอาจจะออกอาการที่ไม่ค่อยผัดหน้านะครับ มันก็จะทำให้มีอาการลื่นบ้างนิดหน่อยนะครับ หินที่ไม่ไม่ผัดหน้าเองเวลาที่เราลับไปนะครับ หน้าหินของเรามันจะเป็นสีดำๆมันจะเป็นสีดำๆแต่ไม่มีโคลนออกมาแบบนั้นแต่หินจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ที่จริงหินที่ดีควรจะมีการผัดหน้าเองได้เรื่อยๆผัดหน้าเองได้เรื่อยๆเพราะว่าหินที่มันสึก มันสึกแล้วนะครับ คมมันสึกแล้วมันก็ควรจะโดนผัดออกมา ให้หินก้อนที่อยู่ด้านล่างนะครับ ให้เม็ดอนุภาคที่อยู่ด้านล่างผุดได้ผุดขึ้นมาในการลับคมมีดนะครับ ตอนนี้ผมว่ามันเกิดเบอร์ที่คมมีดแล้ว ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ดูคมมีดที่ได้ เนี่ยบางจุดมันเหมือนมี รอยบิ่นเพิ่ม นะผมว่าน่าจะโอเคแล้ว นะดูคมมีดที่ได้ ก็จะได้คมประมาณนี้นะครับ อันนี้เกิดเบอร์ที่คมมีดแล้ว ต่อไปผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นรับด้วยหินโคลนนะครับ ซึ่งเป็นการเก็บเกสรคม ซึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะมีหินสักสองก้อนนะครับ หินก้อนหยาบนะครับ หินสังเคราะห์ที่เป็นหินก้อนหยาบ ก็หาหินประเทศไทยของเรามาใช้นะครับ ก็ใช้ด้านได้ดีอยู่ในบางก้อนนะครับในบางรุ่น แล้วก็หาหินที่เป็นหินโคลนบ้านเรานะครับ มาใช้นะครับ อันนี้จะเป็นหินโคลนภูเก็ตนะครับ หินก็มีความแข็งอยู่ ระดับหนึ่งนะครับ ความแข็งนี่ผมว่าใกล้เคียงกับหินตะโรสโตนะครับ แต่ว่า ความละเอียดก็ ก็น่าจะไม่แตกต่างกันมาก ประมาณ สองหรือ สามพัน กริตนะครับหินก้อนนี้ เป็นการใช้ในการจบคมมีด ในการเก็บเกสรคม นะครับ ถ้าว่าเราอยากจะรับแบบมีโคลนนะครับเราก็ใช้ ตัวที่เป็น หินขัดหน้านะครับมาสร้างโคลนขึ้นมา หินภูเก็ตนี่จะ มีความแข็ง มีความแข็งที่ในระดับ ประมาณสักเจ็ดหรือแปดนะครับประมาณนี้ แต่จะแข็งสู้หินโคลนเมืองเลยไม่ได้โคลนเมืองเลยนี่จะแข็งมากกว่า โคลนเมืองเลยนี่แข็งแข็งเป๊กเลยนะครับ หินโคลนเราจะใช้ในการลับในการเก็บเกสรคม เป็นการลับครั้งสุดท้าย ความละเอียดมันก็จะอยู่ประมาณสักสองหรือสามพันกริต นะครับ เลือดจะเกินกว่านั้นก็น่าจะประมาณสักสี่พัน นะครับตัวนี้เพราะหินธรรมชาตินั้นนะครับมันจะระบุความละเอียดไม่ค่อยได้ ก็จะประมาณเอาว่าประมาณเท่าไหร่ หรือไม่ก็ระบุเป็นว่าละเอียดมากละเอียดน้อยสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นแต่ระบุเป็นจำนวนกริดเลยไม่ได้นะครับ โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง เทสด้วยการกรีดกระดาษดูนะครับ เดี๋ยวจะเช็ดให้แห้งก่อน แล้วก็เทส เทสกรีดกระดาษดู ถ้าเรามีหิน โคลนในการเก็บเกสรคมแล้วนะครับ เราอาจจะไม่ต้อง ใช้ หนังสะบัด คมก็ได้นะครับ หนังฟอกฝาด แต่ถ้าจะใช้ก็ได้นะครับ จะช่วยได้อีกระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็ ถือว่า ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองกรีดกระดาษดูนะครับ หลังจากที่รับด้วยหินสังเคราะห์ตาห้าเสือกล่องสีดำซึ่งผลิตจากกรีนอลูมินาอ่าไม่ใช่นะครับกรีนอ่าซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับ อ่าแล้วก็ หินโคลน หินโคลนภูเก็ตนะครับในประเทศไทยของเรา นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ ก็สามารถกรีดกระดาษได้นะครับ แต่ถ้าหากอยากจะให้มันมีความรื่นมากไปกว่านี้นะครับคมของมีดมีความหวานมีความรื่นมากไปกว่านี้เราก็อาจจะต้อง ไปเช็ดด้วยหนังฟอกฝาดอีกทีหนึ่งนะครับเก็บเกสรคมเพราะว่าที่เรารับด้วยหิน ก็สุดท้ายเมื่อกี้นะครับคมมันก็อาจจะยังไม่ ไม่ได้เก็บเกสรทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ระดับหนึ่ง นี่ครับคมที่ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับในการรับ มีดด้วยหินสองก้อนนะครับเป็นหิน โคลนภูเก็ตก้อนหนึ่งแล้วก็หินสังเคราะห์ ตาห้าเสือกล่องสีดำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ